ครับตอนนี้ก็มีลมมาแล้วนะครับมีทั้งลมทั้งฝนครับจะมาแล้วนะครับ
วาสนาของเจ้าไว้เตี้ยน้องวันนี้ผมรักเกิดประเทศเด้อ มีใจรักขึ้นสูงนักหนา เรียนไม่อยู่ดีสุข เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรมก็ลิโยโลกลามน้อมนำใจก้าว
งานกวนขนมป่านก็คึกคึกคานเหมือนกันนะครับ
หลากหลาย
พาก็แลบแลบแลบมาแล้วครับ
ขอพื้นใส่ใจ
ท้องพาแลบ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 มาแล้วนะครับ ท้องพาแดง
ท่าน
น่ากลัวนะครับจะมีลมนะครับ
ใหญ่กว้าง ดีไปไกล สองข้าพเจ้าลาบตางรวมน้ำใจสะดุดีตัวท่านไทย อาสองห้าทำมันสักหลับละ มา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  มา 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 สูงใจ จะยอมสาวลงตาน้ำเก่า อันนี้เป็นเก้าของศาสดา เทวดามาฮับมาหูกันทุกคนสัพพะใจได้ทุกคนแห่งห้อง ได้ไปถอนเก้าห้องจันทรา ลูกขอสุมาเจ้าที่เจ้าทาน ว่าตัว ตอนนี้เมตตากับลูกกับหลานสร้างสารมีสันทุกวัน
ลมมาแล้วนะครับลมมาแล้วครับลมมาแล้วลมมาแรงเลยนะครับ
เสียงแก่ รับดอกไม้ใส่ขึ้นเป็น
เทวบุตรเทวดาก็มาแล้วนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ยากองไม้
เบื้องบนก็ลงมาแล้วนะครับ
ป่าดงเล็บมาไหลต้มฟ้าฟ้า หอมเกสรดอกไม้ ไปตีความครอบตัวกรรมของเราติดตาหนใด อยู่เดินป่า
มะพร้าวเตรียมเข้าใส่ขนมนะครับ เรียบร้อยแล้วเก็บมาวางไว้ที่นี่นะครับพรุ่งนี้ก็จัดเลี้ยงแขกนะครับ เขาเรียกว่าขนมปาดครับขนมปาดภาคเหนือครับ ได้กินแล้วอร่อยนะครับ เล็ดอร่อยอร่อยหวานมันครับ
ใจมั่งบุญหลังควายควายก็รักเลี้ยงยา นั่งไปสองมั่งคงเดินกลางยังลองจ้าเดินตา เกิดจากบ้านตาเริ่มมาถึงบ้านยามเย็น เป่าคุยแล้วมาจะเดินเดินเล่นลงซัดเย็นเย็นเดือนเป็น เกลืองเรืองรองเข้ามุมนี้ทองมองเห็นไว้ชูช่อ นั่งกันไทยละมันมาบุดยอม
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ <coughs> ฝนทำท่าจะตกแล้วนะครับ มีลมโชยมาด้วยนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ไปขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คลิปนะครับ ได้บุญกันทุกคนครับเด้อ